กระดาษให้เอาแก๊ปด้วยนะถ้าจะมาเขียนไปด้วยแก้ว
บรรยากาศอาหารมื้อเที่ยงมื้อแรกนะครับ เราถึงชัยภูมิเรียบร้อยแล้ว นี่อ้าว เอาใครรูปหล่อ
แต่หาแล้ว
โอ้โห
เมา เมาหยกหยกหยกมากมาอีกแล้วโทรมาไปแล้วอีกแล้วเมาไม่ได้
ปาปารัสซี่ นี่นะครับคณะที่มาทำบุญกับ Ford Focus Club อันนี้ล้อลายใหม่ของน้ำแบ็กซี่นะครับ ดอกเข้มครับ ดอกเข้ม
กันร้อน
เดี๋ยวโพสต์อัพเลย